สวัสดีครับกับ ใกล้ๆเที่ยงครับน่าจะเที่ยงอะไรเดี๋ยวพออัพโหลดก็คงน่าจะเที่ยงพอดี กับ วันนี้มีอะไรที่สำคัญมากๆนะครับจะมาพูดคุย วันนี้จะพูดคุยเป็นหลักนะฮะไอ้เรื่องเทคนิคการเล่นกีตาร์อะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยทำคลิปอื่นให้ลงดูกันนะครับ หลายท่าน อยากจะรู้แล้วก็อยากจะถามมากว่า จะพัฒนาการเล่นกีตาร์ของเราอย่างไรนะครับ ให้ พัฒนาขึ้น ดีขึ้น เล่นได้เหมือนอย่างที่เราเคยเห็น จาก โซเชียลเน็ตเวิร์กยูทูบเบอร์หรือจากนักดนตรีนักกีตาร์ ไม่ว่าจะไปดูคอนเสิร์ตก็ตามอะไรก็ตาม วันนี้จะเป็นการพูดคุยเป็นหลักนะครับ เอาละคำว่าดนตรี ต้องมาดูที่ใจความของของของดนตรีก่อน สมมุติเรา เล่นดนตรีที่อยู่ในเครื่อง ประเภทที่ให้เมโลดี้เป็นหลักก็จะใช้ หลักการตามทฤษฎีของการสร้างโน้ตด้วยกุญแจซอน ซึ่งจะเป็นโน้ตในส่วนของเสียงกลางจนถึงเสียงสูงนะครับ ถ้าอย่างโน้ตอย่างพวกเสียงต่ำอย่างพวกกุญแจฟาเนี่ย ก็จะเป็นพวกเบสหรือพวกเครื่องเป่าหรือพวกอ่า double bass หรือพวกกลองพวกอะไรเนี่ยก็จะเป็นโน้ตอีกแบบหนึ่งก็จะมีวิธีการอ่านอีกแบบหนึ่งนั่นคือหลักอันดับแรกนะครับ ก็คือพัฒนาในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของทฤษฎี บ้าง ไม่ใช่ทั้งหมด นะครับเพราะว่าถ้าจะไปใช้พัฒนาทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยผมว่าด็อกเตอร์ก็ไม่พอนะ ต้องระดับศาสตราจารย์เลยซึ่งมันก็มันก็ไม่มีความจำเป็นมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เอาให้รู้ แค่เอาตัวรอดได้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับตัวเราเองหรือ ศึกษา เบื้องต้นได้นะครับอย่างอ่ะ มาทฤษฎีดนตรีนะครับ ผม กระดาษไม่มีนะ ก็เคยแนะนำเด็กๆว่าเราควรจะไปไล่ progress chart ด้วยมือ ในการสร้าง whole half ซึ่งเป็นโทนการเคลื่อนที่ของบันไดเสียงใน Major Scale มันมายังไง แล้วมันก็ทำให้เราเกิดการเข้าใจ เมื่อโดเรมีฟาซอลลาทีโด transpose เป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด มันถึงเรียกสเกลไงฮะ E มันก็คือโดเรมีฟาโซลาซิโดเลย โดเนี่ยน่าจะมาจาก dominant โดเมน หรือบางคนก็เรียกว่า root เสียงหลักของบันไดเสียง ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองที่สามที่ห้ามีเจ็ดขั้นนะครับแต่เสียงจริงๆอ่ะมีสิบอ่า สิบ สิบสามเสียง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ทฤษฎีเบื้องต้นเหล่านี้ก็ควรจะไปศึกษารู้จักวิธีการนับ จังหวะ ตกและตกและตก ตันดันดัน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 ตันเป็นสามพยางค์ตันดันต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 ตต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 ตพวกเนี้ย นะครับ มันจะช่วยพัฒนาเรื่องอะไรเรื่องอย่างเช่นเราตีคอร์ด มีความกระชับมากขึ้นนะครับเพราะเรานับจังหวะแล้วแม่นยำอยู่ในหูอยู่ในใจนะครับ เมื่อเราเข้าใจทฤษฎีพวกโดเรมีฟาเขียน whole whole half นะครับพวกนี้เป็นแล้วมาลองเขียนเป็นไล่เป็น C D E F G A B C D A C แล้วก็ไล่มาเป็น D E F G A B แล้วมาเขียนใส่มันก็จะเห็นการ transpose ของบันไดที่มันบังคับไว้นะครับไดอะแกรมที่มันบังคับไว้ตัวหนึ่งตกเป็น sharp ก็จะถูกเลื่อนออกไปเดี๋ยวจะเป็น key E flat key A key อะไรพวกนี้ลองไปศึกษาดูแล้วก็ไปไล่ให้กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเข้าใจแล้วก็หลังจากนั้นก็ มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจาก major scale minor scale หรือสเกลที่คิดขึ้นมาด้วย เสียงที่ตัดตัวนั้นออกเพิ่มตัวนี้เข้าไปเอาโหมดเอาตรงนี้มาคิดมาใช้นะครับก็ตามมานะครับ เอาละอันที่สองที่ควรจะพัฒนาคือเรื่องของจังหวะนะครับ เมื่อได้ทำนองที่มาจากความเข้าใจในทฤษฎีบ้างแล้วนะจังหวะอย่างเช่นพวกอตีคอร์ดนะครับเรื่องสำคัญเลยการเล่นกีตาร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาเน้นโซโล่หรือทำเมโลดี้อย่างเดียว ดนตรี เมโลดี้จังหวะและอารมณ์อารมณ์นี่ก็อาจจะเกี่ยวพวก accent พวกการสร้างเสียงการ voice อะไรต่างๆซึ่งมันเป็นเทคนิคนะครับหลายท่านอาจจะไปหลงไหลเรื่องของเทคนิคอย่างเดียวเลยนะโอ้โหคันโยกไอ้นั่นไอ้นี่นั่นเป็นเรื่องของเทคนิคนะมันไม่ใช่องค์ประกอบโดยรวมของคำว่าดนตรีนะครับ อ่ะ ผมถูกสอนอย่างนี้นะฮะให้เล่นจังหวะบีกินจังหวะโบเลโลนะครับซึ่งเป็นจังหวะช้าๆ beat อยู่ในระดับที่ หกสิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะมันก็ rate ของ beat ความไวก็จะถูกจัดลำดับไปว่าจังหวะแบบนี้ควรจะใช้ beat ที่ beat counting เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดิสโก้ ออกเป็นคล้ายๆดิสโก้ฟังยุค หกถึงเจ็ดสิบ ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถูกฝึกอย่างนี้นะฮะช้าๆ อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยเป็นเพลงเก่าๆที่ตอนเป็นเด็กผมก็ต้องฝึกนะฮะจังหวะบีกินจังหวะช้าๆนะครับ นะ ควางตาน้องเอ้ยพี่มาห้ามทำตาปลิบปลิบ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับเพราะเด็กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะเอาเพลงพวกนี้มาทำเอามารีบิวใหม่ เป็นจังหวะที่ผสมผสานกันระหว่างแนวจังหวะเดิมๆกับดนตรีร็อกนะครับก็ได้รับความนิยมล้นหลามนะฮะอย่างวงอะไรนะบิ๊กบิ๊กไออะไรใช่ไหมฮะ เขาเวนลงเขาเวนรออะไรมาทำนะครับ ซึ่งความเข้าใจในดนตรีที่ ถูกถ่ายทอดกันมาเนี่ยมันทำให้เรา รู้ว่า เมื่อเอาไป modify หรือไปปรับปรุงเนี่ยควรจะคิดในรูปแบบไหนใส่เข้าไปอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ หัวใจผมว่างไม่มีใครนั่งจับจอง เป็นเจ้าของจับจองหัวใจผมหน่อย ฮะอะไรผมก็จำเนื้อไม่ได้นะฮะอันนี้เพลงเก่ามากนะฮะก็กลายมาเป็น ชอบบรรยากาศการได้รำไม่ไร วงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรี บาน เลิศรสบันดีน้ำแข็งสุดาเขาอารมณ์รัน ประตูสวรรค์ตันสัวตะวันแห่งวันเมาเมา นะฮะ ก็เอามาทำก็กลายเป็นที่ฮิตที่นิยม หลายคนก็ไป cover ในแนวอื่นนะครับฉะนั้นแนวความรู้ทฤษฎีที่จะพัฒนาตัวเองให้สามารถเล่นดนตรีได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็ไหลมาอย่างนี้แหละครับหนึ่งทฤษฎีเบื้องต้นที่คนจะต้องทำความเข้าใจพวกโดเรมีฟาบันไดโน้ต สองพวกจังหวะสัดส่วนต่างๆในการเล่น ก่อนที่จะมาถามว่าไอ้เล่น neo soul เล่นยังไงเล่น แบบจิมมี่เฮนดริกเล่นอย่างไร เล่นแบบอุ้ยตีคอร์ดเพราะมากเลยเล่นยังไง นะ นะพี่ป๊อปเขาก็ทำไว้อุ้ยเพราะมากนะครับผมก็คำคำไปตามที่หูได้ยินนะไม่ได้ไปแกะไปอะไรมากมาย เมื่อเราเข้าใจในสัดส่วนของคำว่าดนตรีนะครับทีนี้มาแยกความเข้าใจในเรื่องของ skill ส่วนตัวในเรื่องของการเล่นกีตาร์นะครับ ซึ่งถ้า ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาติดตามช่องผมเนี่ยฮะดูไล่ดูคลิปตั้งแต่แรกตั้งแต่อะไรไป ก็จะพอช่วยได้แต่ไม่ใช่หมายความว่า มันจะสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับท่านสามารถที่จะเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังจากตรงนี้เนี่ยไปมองหาจาก ตรงไหนก็ได้ที่ช่วยให้เราพัฒนามากขึ้นนะครับ คนที่เอามาถ่ายทอดนั้นอาจจะไม่ได้ เล่นให้ดูเก่งกาจหวือหวา แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นประโยชน์ก็เอามาใช้ได้ แต่บางคนไม่พูดเลยเลยแต่เล่นเก่งมากก็ไปดูได้นะครับบางคนก็อาจจะมี balance ผสมผสานกันระหว่างความเข้าใจใน เชิงทฤษฎีในเชิง เทคโนโลยีทางด้านดนตรี นะครับกับอีกอันหนึ่งซึ่งเอามาใช้งานจริงก็เอามาดูได้ประกอบกันนะครับ เอาละ ในเรื่องของการพัฒนาการเล่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ผมก็พูดไว้เยอะแล้วก็แสดงไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ อันไหนที่ดูแล้วมีประโยชน์แล้วก็ ผมเล่นแล้วไม่น่าเกลียดนะเอาไปใช้ได้นะครับอันไหนที่ผมเล่นแล้วน่าเกลียดไม่ต้องเอาไปนะมันเป็นอะไรที่ อ่ามันหลุดแล้วหลุดเลยแต่ก็เอานะพอผ่านไปได้ก็โอเคนะครับอย่างเช่นว่าไอ้ skill ส่วนตัวนะครับ เรื่องการ การใช้ pick บ้างล่ะ การดีดต่างๆนานาบ้างล่ะ หรือ การฝึกให้คล่องทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเล่น speed picking การสร้างเมโลดี้ที่เพราะๆหรือการเล่นจังหวะ ที่ฟังดู ดุดัน สวยงาม เร้าใจนะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ skill ในการเป็นนักดนตรีในอุปกรณ์นั้นๆเนี่ย เอาไปรวมกับ คำว่าดนตรีได้อย่างลงตัว เพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาและให้เราก้าวหน้าขึ้นไป จาก คนที่เริ่มเล่น จนกลายเป็นคนที่ชำนาญขึ้น จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ จนกลายเป็นมืออาชีพ นะครับ มันก็มาจากสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อยู่แค่ว่า ผมชี้เป้าหมายว่าผมอยากเล่นแบบเนี้ย นะ แบบหินเหล็กไฟเนี่ย โอ้โหมันเหมือนแบบ ตั้งไว้อยู่บนยอดเขาเลยยังไม่รู้เลยว่าวิธีจะเอาตัวรอดในการปีนลอดหน้าผาอย่างไร จะต้องปีนกี่วันจะต้องเตรียมอาหารไว้กินกลางทางไหม มีแคมปิ้งไว้นอนพักไหมต้องมีอุปกรณ์ไต่เขาไหมอะไรก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมามองตรงที่เรากำลังอยู่ในสัดส่วนไหนของดนตรี ของอุปกรณ์ของหนทางที่เราอยากทำอยากเล่นอยากเล่นแค่อยู่กับบ้าน ไม่ว่าอยากมีเป้าหมายอยากเป็นนักดนตรีอาชีพ จัดไป อยากมีเป้าหมายที่จะ ไปจนสุดยอดเลยว่ากันไปฝึกให้เก่งหา โอกาสเข้าไปพิสูจน์ตัวเอง เพื่อจะไปคว้ารางวัลเอากลับมาประดับตัว แต่ที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่า อยู่กับดนตรีที่คุณรักและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อยากเล่นอะไรเล่นได้อยาก ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขทำได้ นะครับ เอ้า ยาวนิดหนึ่งอีกข้อต่อมา ที่ควรจะต้องได้รับการพัฒนา ตามกันไปด้วย คือ ความเข้าใจในเทคโนโลยีและสังคมสมัยใหม่ นะครับเทคโนโลยีเครื่องดนตรีในสมัยนี้นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยสายกีตาร์กว่าจะหาได้นะซูซูกินะฮะ อย่างดีก็แอเรีย นะครับ แล้วสมัยนั้นกว่าจะซื้อได้ต้องเดินทางข้ามอำเภอข้ามจังหวัดไปหาซื้อด้วย นะครับไม่มีโอกาสนะครับ กีตาร์อย่างดีที่หาได้ในสมัยก่อนโอ้เจอมาย่านี่ก็ดีใจแล้วฮะเจอพวกอีโก้เจอพวก คิมมัส นะคิมมัสก็ดีนะฮะของเกาหลีในสมัยก่อน เจอโอ้ถ้าไปเจอ Gibson Fender เนี่ยก็จะไปเจออยู่ในสถาบันนะอาจจะในวิทยาลัยในโรงเรียนในอะไรต่างๆหรือไม่ก็นักดนตรีอาชีพที่เขามีแต่มันก็เก่ามาก เป็นอย่างนั้นนะฮะมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับสมัยนี้เนี่ยโอ้โหทุกอย่างอะไรดีๆสายกีตาร์หาซื้อง่ายสั่งออนไลน์ได้ นะ pick สักอันสมัยก่อนไม่มีนะผมต้องเอาไม้ไม้โปรนะไม้ protector ไม้บรรทัดนี่นะ มาตัด น่าสงสารนะ <laughs> เพื่อที่อยากจะเล่นแล้วก็ทำไว้หลายอันเลยไอ้อย่างไงดีได้ดีไม่ดีแล้วเริ่มเริ่มคิดให้กับตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย เพราะฉะนั้นการติดตามการยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ช่วยให้เราพัฒนาได้ขึ้นเยอะเลยอุปกรณ์เสียงต่างๆในสมัยก่อนไม่จะมีนะเดี๋ยวนี้ที่คุณสามารถได้ยินเสียง audio ที่เป็นแบบ sound studio ในหูเนี่ย เหมือนในแผ่นเนี่ย ได้กับในบ้านคุณแหละ ได้กับตัวคุณเองได้กับหูฟังเอฟเฟกต์หลายๆตัวก็สามารถใส่หูฟังนี่ได้ด้วยนะฮะ นี่ผมก็ได้ยินหูฟังไปด้วยจากเอฟเฟกต์ที่มันต่อออกมา ในหูฟังนี่กังวานมากเลยนะ ออกมาจากตู้แอมเนี่ยก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่ากับ ยิ่งเสียงได้นะฮะมันมากเลย นะครับ ในหูฟังเนี่ยโอ้โหมันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นหูฟังนี่ไม่แพงนะร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแต่ว่าผมใช้ทำเพลงใช้บันทึกเสียงใช้อะไร ก็ไม่แพ้กับคุณภาพหูฟังที่อันละ หลายพัน ก็ไปใช้มาแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ทำด้วยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นการติดตามเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีให้ดูในช่องใน YouTube ต่างๆมากมายนะครับไอ้นั้นก็คือส่วนประกอบที่จะพัฒนา ในความเป็นตัวท่าน ให้เอาไปใช้ได้ในกับเบื้องต้นที่ผมพูดก็คือหลักการทางดนตรีนะครับ เมื่อคุณมี skill ที่ดีนะครับมีความเข้าใจ ในทฤษฎีดนตรีที่ดีแล้วคุณยังติดตามเทคโนโลยีอย่างพวก Audio Interface อย่างพวก Computer Music นะครับก็ยังสามารถที่จะดึงท่านให้พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเมื่อได้รับการ ถ่ายทอด บอกกล่าวเรียนรู้นะครับท่านก็สามารถเอาไปทำเพลงได้ทำ backing track เองได้ ทำคลิปมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์มีเป้าหมายที่อยากจะเป็นคนที่ถ่ายทอดดนตรีให้กับผู้อื่นในโลกยุคสมัยใหม่นะครับโอกาสมันเปิดให้ท่านเยอะแยะนะครับ ก็ถ้าท่านดูจนมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านจะรู้ว่าไอ้ผงที่ผมปูทางให้เห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ หลายท่านก็อุ้ยรู้อยู่แล้วมาพูดทำไม ทำไมไม่สวดมนต์ไปเลย ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะแต่ผมสวดไม่ได้เพราะผม ไม่ได้ ที่จะ เอาว่าต่างความเชื่อกันแล้วกันนะ <laughs> มันสูตรไม่เป็น <laughs> นะครับอ่าอย่างพวก Audio Interface พวกโปรแกรมทางด้านคอมพิวเตอร์ อย่างพวก plug-in พวก เดี๋ยวนี้ plug-in ดังๆ หลายยี่ห้อก็มาทำเป็น amp ขายแล้วนะ เอามาใส่ในกีตาร์บ้างอะไรบ้าง นะครับ ผมเล่นมาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งตั้งแต่เป็น sound card เสียบเข้าไปในนี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็น sound card ที่เป็น external นะครับ ก็ ใช้มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ โปรแกรมบันทึกเสียง ที่เป็น host music โปรแกรมต่างๆ พวก Logic พวก Cubase พวก Sonar พวกอะไรต่างๆนะ Fruity Loops พวก Ableton พวก เยอะแยะไปหมดนะครับ ศึกษาไม่หมดนะฮะ ก็อย่างที่บอกแหละครับ เพราะนั้นของพวกนี้ตัวเราเองมีเป้าหมายแบบไหน เรียงลำดับ ศึกษาการทำความค้นคว้าให้กับตัวเองให้ดีครับ แล้วมันก็จะพัฒนาตัวเราขึ้นไปได้นะครับ ไอ้คลิปนี้ ที่เอามาพูดเนี่ย เพราะผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์นะครับ กับคำถาม ที่เป็นเบื้องต้น ว่าอยากพัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปอีก มันต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ ไม่มีใครเอามาบอกกัน เพราะว่าพวกนี้ก็ถ้าจะ รู้หรือเรียนรู้เนี่ย ต้องไปเรียนในสถาบันดนตรี ไปเรียนจากผู้รู้ ไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ในหลาย ๆ ส่วน การพัฒนา ความสามารถทางด้านดนตรีมันก็แบ่งออกไปหลายสาขานะสาขาก็เหมือนกันนะฮะไม่ว่าอะไร เป็นพวก สายเครื่องมือ พวกผลิต พวกซ่อม พวกสาย sound engineer สายบันทึกเสียง เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนคนเดียวไม่สามารถบรรจุไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ไว้ทั้งหมด แต่ ถ้าบรรจุลงไปได้ ดีอย่างยิ่งฮะ ขอบคุณมากครับ